สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันศุกร์ที่ 31 มีนาคมไม่ผิดวันแล้วนะ <laughs> ศุกร์ที่ 31 มีนาคมครับ 2566 วันสุดท้ายของเดือนมีนาคมครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้ว เผลอๆแป๊บเดียว เดือนที่ 3 ของปี 2566 กำลังจะผ่านเราไปครับพรุ่งนี้ขยิบตาก็เข้าสู่เดือนเมษาแล้วนะ โอ้โห เป็นเดือนที่หลายคนรอคอยครับนะเป็นเดือนเมษายนที่มีช่วงเทศกาลวันหยุดหลายวันก็ พี่น้องหลายท่านก็คงจะเตรียมตัวครับท่านใดที่ไม่ได้กลับช่วงปีใหม่นะก็น่าจะได้กลับไป เยี่ยมบ้านกันในช่วงของสงกรานต์นี้นะครับก็เดินทางกันด้วยความปลอดภัยละกันว่าได้ถามหลายๆคนหลายคนก็อาจจะเริ่มสตาร์ทตั้งแต่ 6 7 8 แล้วอะไรประมาณนี้นะ ส่วน Arsenal เราเมื่อคืน เดี๋ยวก่อนที่จะไปในเรื่องของภาพการฝึกซ้อมที่ลอนดอนคูนี่เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ พี่มิเกลอาร์เตต้านะครับ ได้ ควงคู่กับ พี่เอดูกัสปานเข้าร่วมชมเกมเมื่อวานนี้ทีมฟุตบอลหญิงเรานี่ถือว่า ไม่ใช่ย่อยนี่ยังใช้คำว่าไม่ใช่ย่อย เมื่อคืนก่อนนี้ทีมฟุตบอลหญิงเราครับ เข้าร่วมการแข่งขัน รอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ในศึกยูโรUCL อ่ะพูดง่ายเป็น UCL ของหญิงนะครับ เมื่อคืนก่อนเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะซึ่งแมตช์แรกเราแพ้ไป1-0 และเมื่อวานนี้ ทีมหญิงเรานะครับก็สามารถที่จะชนะบาเยิร์นมิวนิกไปได้2-0 นะครับก็ทำให้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศของศึก UCL ในทีมหญิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้เอดูกับพี่มิเกลเตต้าก็ เข้าไปร่วมชมด้วยผมว่า ในรายละเอียดพวกนี้ ทีมอื่นผมไม่รู้นะแต่ว่าผมว่าทีมเรา ผู้จัดการทีมกับทัวร์บอร์ดผู้บริหารค่อนข้างให้ความสนใจแม้ว่าจะเป็นทีมหญิงนะครับทีมหญิงโอเคอาจจะเรื่องของการถ่ายทอดสดเรื่องของเงินรางวัลเรื่องของสปอนเซอร์อะไรต่างๆเนี่ยอาจจะดูไม่เข้ากับทีมชายแต่ว่าในเมื่อพวกคุณ อยู่ในสังกัดของ Arsenal แล้วเนี่ย บอร์ดและก็ผู้บริหารเนี่ยให้ความสนใจนักเตะโอ้พูดง่ายคือถ้านักเตะได้เห็นนะว่าโอ้ยพี่เอดูมาชมไว้โอ้พี่ต้าโค้ชทีมชาติ โค้ชทีมชุดใหญ่ลงมาดูด้วยโอ้นักเตะก็จะมีกำลังใจเมื่อวานนี้ก็ชนะไป2-0 ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเรียบร้อยแล้วนะครับจะรอพบผู้ชนะระหว่าง PSG หรือไฟบวกนะ เข้ารอบรองแล้วนะครับเพราะนั้นก็เอาใจช่วยทีมหญิงไว้เดี๋ยวมีจังหวะค่อยมาเจาะรายละเอียดนะผมยังไม่ทราบจริงๆเลยว่าทีมหญิงเนี่ยใครเป็นโค้ชใครมีแต่รู้ว่า ทีมหญิงเราเนี่ย ติดทีมชาติเยอะแล้วก็เป็น ส่วนสำคัญเลยที่ทำให้ทีมหญิงคว้าแชมป์ยูโรเมื่อปีก่อนใช่ไหม ก็ถือว่าเป็นนักเตะจาก Arsenal ค่อนข้างเยอะเมื่อวานนี้หลังจากที่ พี่มิเกลเดต้าได้ชม แมตช์แล้วก็ได้มีการสัมภาษณ์นะครับผู้สื่อข่าวก็สัมภาษณ์ถึงเรื่องของที่ทาง พรีเมียร์ลีกได้ เชิญ ท่าน มิสเตอร์อาร์แซนเวนเกอร์นะครับซึ่งเป็นอดีตกุนซือของ Arsenal เนี่ยเข้าสู่หอเกียรติยศก็คือ Hall of Fame ของทางพรีเมียร์ลีก ก็ถามความรู้สึกของพี่มิเกล อาร์เตต้าพี่มิเกล อาร์เตต้าก็บอกว่าอ๋อผู้ชายคนนี้แหละครับเป็นผู้ที่เปลี่ยนแปลงพรีเมียร์ลีกตลอดไปไม่ใช่เปลี่ยนแปลงในเรื่องของ Arsenal ตลอดไปด้วยนะเขาใช้คำว่าผู้ชายคนนี้คือผู้ชายที่เปลี่ยนแปลงพรีเมียร์ลีกตลอดไปครับผมไม่คิดว่าจะมีผู้จัดการทีมคนไหนที่สร้างผลกระทบได้มากกว่าคนนี้อีกแล้ว ผู้จัดการทีมบางคนนำความคิดที่แตกต่างบุคลิกที่แตกต่างการแข่งขันที่แตกต่างเขาเป็นผู้เปิดพรีเมียร์ลีกสู่โลกใหม่นะครับในแบบที่แตกต่างจากผู้จัดการทีมคนอื่นๆ วิสัยทัศน์กว้างไกลกว่าผู้จัดการคนอื่นๆพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะต้องขอบคุณผู้ชายคนนี้ครับ อาร์แซน เวนเกอร์ คือเนื่องนอกจากในเรื่องของแท็กติกการเล่นนะซึ่งช่วงก่อนเนี้ยอังกฤษอ่ะ จะเป็นประเภทที่แบบ อะไรไม่รู้ โยนยาวนะ direct นะครับฟุตบอลในลูกกลางอากาศเนี่ยถือว่าเป็นเอกอุเป็นสัญลักษณ์เลย พออาร์แซน เวนเกอร์เข้ามาทำทีม Arsenal ครับ เปลี่ยนแปลงไปทุกอย่างเรื่องของรูปแบบการเล่นการบริหารทีมการจัดการเรื่องโภชนาการนะครับความมีระเบียบวินัย นะแล้วก็รวมถึง การซื้อตัวนำผู้เล่นหลากหลายเข้ามายิ่งโดยเฉพาะช่วงหลังที่ EU ไฟเขียวเรื่องของการซื้อตัวเนี่ยจะเห็นว่ามีการซื้อตัว นำตัวนักเตะต่างชาติเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วก็มันก็ทำให้หลายๆทีมเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับในการเข้ามาคุมทีมและต้องมีการซื้อนักเตะเพื่ออะไรเพื่อทำให้พรีเมียร์ลีกแข็งแรงและแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะเพราะฉะนั้น ก็ไม่แปลกใจที่พรีเมียร์ลีกนะยังคงเป็นลีกอันดับหนึ่งของโลกอยู่ณในเวลานี้ทั้งในเรื่องของ ผู้ชมเรื่องของรายได้เรื่องของสปอนเซอร์ต่างๆเนี่ยจะทุ่มให้พรีเมียร์ลีกตลอดนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องอันนี้เป็นคำจากพี่ มิเกล อาร์เตต้าที่มีต่อให้กุนซือนะเพราะว่าเขาก็เป็น พี่มิเกล อาร์แซน เวนเกอร์เป็นคนดึงพี่มิเกล อาร์เตต้ามาจากเอเวอร์ตันนะในวัน ในปีที่ เป็นช่วงการตลาดซื้อขายที่ค่อนข้างที่จะ กระชั้นชิดนะที่ผมเคยได้ฟังขนาดที่ว่ามิเกล อาร์เตต้าไม่มีโอกาสได้ยิ้มให้สื่อวิ่งเข้าสนามมันต้องใช้คำว่าวิ่ง <laughs> วิ่งเข้าสนามเพื่อที่จะ ไปเซ็นสัญญาไปทำเอกสารอะไรให้เรียบร้อยแล้วไปส่งแฟกซ์ให้กับ FA เพื่อที่จะพิสูจนะแล้วก็ผ่านขั้นตอนในการ confirm ในการซื้อขายนักเตะโอ้โห ช่วงนั้นก็อย่างที่บอก Arsenal เราจะเงียบๆนะพอถึงเวลาปุ๊บก็จะมาในช่วงท้ายๆอ่ะแล้วก็จะเป็นการย้ายทีมกันแบบอีลุงตุงนางมากนะบรรยากาศในช่วงนั้นนะครับก็ถือว่า เป็น เรื่องที่ดีที่อาร์เซน เวนเกอร์ได้รับการเชิดชูนะครับไว้วันหลังผมจะพูดถึงเรื่องของ ที่เขาเปิดศึกกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันทำไมถึง เด็กปืนปัจจุบันถึงกับเด็กผีปัจจุบันเนี่ยทำไมถึงได้มีความชิงชังอะไรกันมากมายนักหนามันมีที่มาครับก็มันมีที่มาในยุคนี้แหละในยุคของอาร์แซนเวนเกอร์และในยุคของ เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนี่แหละที่สงครามระหว่าง ไอ้ปืนใหญ่ Arsenal กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มันระอุมันแบบแข่งขันกันทุกปีแล้วมันโอ้โหมันส่งไปถึง นักเตะด้วยโอ้โหมีขนาดจะมีเรื่องกันในอุโมงค์นะในสนามก็ใส่กันไม่ยั้งเสียบกันอุตลุดนะครับโอ้โหมันก็ไว้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง <laughs> แมตช์นั้นแมตช์ต่างๆโอ้โหมันยังอยู่ในนี้เลยนะครับความจงเกลียดจงชังมันมีนะแต่ว่ามันก็เป็นอดีตไปแล้วช่วงท้ายสุดท้ายเนี่ยหลังจากที่ ทั้งสองคนได้เลิกลามีอยู่ปีหนึ่งอเล็กซ์เฟอร์กูสันเคยเล่าให้ฟังว่าในปีที่ Arsenal มาชนะแมนยูได้ถึงโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับรู้สึกปีนั้นจะเป็น ผมไม่แน่ใจว่าซิลแวงวิงตอยิงหรือมาร์คโอเวอร์มายิง ที่ทำให้ชนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ถือแก้วนะ ตัวของเฟอร์กูสันก็ถือแก้วพร้อมกับขวดแชมเปญเข้าไปในห้องแต่งตัวไปแสดงความยินดีกับอาร์แซนเวนเกอร์นะหลังจากนั้นทั้งคู่ก็มาทำงานให้กับ ยูฟ่านะครับก็เป็นวิทยากรเป็นอะไรต่างๆเนี่ยทั้งคู่ก็เดินทางไปด้วยกันบ่อยแล้วก็มีการกินข้าวกันก็มีการพูดคุยมีการสัมภาษณ์ลึกๆคือณตำแหน่งตอนนั้นมันก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดในฐานะผู้จัดการของทีมแต่ละทีมต่อเมื่อจบการแข่งขันทุกคนก็คือเพื่อนกันนะครับเราก็เห็นภาพเฟอร์กูสันกับอาร์แซนเวนเกอร์ไปไหนไปไหนด้วยกันตลอดช่วงนี้นะก็บินไปด้วยกันมีภาพออกมาเยอะๆนะก็ ในสนาม ก็เป็นอีกเรื่องนึงนอกสนามก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ประมาณนี้พวกเราก็ต้องเข้าใจบริบทของแต่ละคนกันด้วยบริบท <laughs> เข้าใจบริบทนะฟังพูดแล้วดูดีไหมบริบทนะ ข่าวอีกข่าวหนึ่งเอาเรื่องของการซื้อขายก่อนไปเรื่องของการซ้อมเมื่อวาน ตอนนี้ก็บอกว่า พี่เอดูกัสพันเอาจริงในการที่จะขอซื้อ วิกตอร์โลเก้ดาวยิงอนาคตไกลของทีมชาติบราซิลอายุ 20 ขวบ เด็กเขาเรียกว่าเด็กระเบิดเป็นดาวยิงอนาคตไกลเป็นเด็กระเบิดแห่งวงการฟุตบอลบราซิลครับกาเบรียลซาซึ่งเป็นนักข่ายสายบาร์เซโลนาเนี่ยที่มีความน่าเชื่อถือยืนยันว่าบาร์เซโลนากำลังตัวบาร์ซ่าเองก็อยากจะได้นักเตะคนนี้นะแต่ว่าโอกาสที่จะโดน Arsenal ปาดมีแล้วนะครับเขาบอกว่าบาร์ซ่ากำลังเผชิญปัญหาที่ยากลำบากในการที่จะเซ็นสัญญาตัววิกตอร์โลเก้กองหน้าดาวรุ่งวัย 20 ปีดีกรีทีมชาติ บราซิล ชุด 20 ปี หลังจากที่ Arsenal นำโดยเอดูกัสปานครับผู้อำนวยการกีฬาสโมสรได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับ แอตเลติโกพาราเนเซ่ซึ่งเป็นสโมสรต้นสังกัดของตัวของ วิกตอร์เป็นเรียบร้อยแล้ว ยื่นไปแล้วด้วยนะยื่นไปแล้วด้วยนะครับแต่ว่าเราไม่รู้ว่า เขายื่นไปเท่าไหร่นะบาร์ซ่าตอนแรกกะจะปาดเอานักเตะคนนี้แต่ว่าเอดูนะครับไป โดยทางบาร์ซ่าตอนนี้สถานการณ์ กำลังอยู่ในช่วงของการมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินในขณะที่เชลซีนะครับก็ เคยมีข่าวสนใจนักเตะคนนี้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ลดความสนใจลงแล้วเนื่องจากว่าสถานการณ์การเงินตอนนี้ของเชลซีก็สุ่มเสี่ยงที่จะมีปัญหาเรื่องของแฟร์เพย์ <laughs> เหมือนกันนะครับ และสำคัญคือเชลซียังลูกผีลูกคน ว่าไม่รู้จะได้ไป UCL ในปีหน้าหรือเปล่าถ้าไม่ได้ไป UCL ในปีหน้ารายได้มันจะหายไปรายได้จาก UCL ไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์ไม่ว่าจะเป็นค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดนะว่าเงินทีมการแข่งขันลงแต่ละแมตช์เนี่ยมันจะมีเงินให้นะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อไม่ได้ไป ต้องบอกเลยว่ารายได้หายไปเยอะ ไป ยูโรป้าเนี่ยยูโรป้าถือว่าสิวๆมากนะครับยูโรป้าเนี่ยสิวๆมากเลยเมื่อเทียบกับ UCL เพราะนั้นถือว่าเขาเตะกันจะเป็นจะตายเพื่อจะไป UCL ให้ได้นะครับก็บอกว่า ย้อนกลับไปเมื่อเดือนก่อนก็คือเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยบรูโน่ อันดราเดซึ่งเป็นนักข่าว tier หนึ่งนะครับเป็นนักข่าว tier หนึ่งของ ES Sport ของบราซิลยืนยันเลยว่าเอดูกัสปาสนใจตัววิกตอร์โรเก้จริงๆนะแล้วก็มิเกลเดต้าได้คุยกับทางเอดูกัสปาแล้วบอกว่าอนุมัติเอาคนนี้นี่พี่มิเกลเดต้าชี้เลยว่า เอาคนนี้เพราะนั้น หน้าที่ของผมเดี๋ยวจะต้องไปเปิดดู YouTube <laughs> ว่าเป็นใครแต่ได้รูปมาแล้วเดี๋ยววันนี้จะเอารูปของตัววิกตอร์โรเก้เนี่ยเป็นหน้าปกแล้วกันให้เพื่อนๆรู้จักนะครับ ต้องเข้าใจกันด้วยว่า ผมเคยบอกหลายครั้งแล้วในการนำรูปในการคลิปอะไรต่างๆที่จะมาลงในช่องเนี่ย มันจะต้องได้รับการอนุญาตได้รับการตรวจสอบผมลงสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้หลายหลายคนนะครับแม้กระทั่งลงใน Facebook ลงในอะไรต่างๆเนี่ยถูกแบนไปแล้วนะถูกแบนไปแล้วหลายคนต้องระวังหลายคนลงภาพนักเตะก็จริงแต่มีโลโก้เรื่องของการเชิญชวนให้เล่นพนันออนไลน์ก็โดนแบนไปหลายคนแล้วเพราะนั้นต้องระวังจริงๆนะไม่ใช่คิดว่าอยากจะเอาลงภาพไหนก็จะเอาลงนะก็คุณจะต้องแบบรอบคอบด้วยเนี่ยเมื่อวานหลายคนโดนแบนในเรื่อง Facebook เพราะว่าเอาภาพนักเตะอะไรต่างๆแต่มีเชิญชวนเล่นไง อะไรนะเพิ่ม3เท่าอะไรเนี่ยโดนเดี๋ยวจะโดนต้องระวังเพราะนั้นช่องTeeHuay Channel Arsenal กับจะต้องมีความระมัดระวังในการลงพวกนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ดีกรีของนักเตะคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ เป็นเด็กอายุ 18 แต่ฝีเท้าเกินตัวนะเดี๋ยวผมจะไปดูตามดูใน YouTube หน่อยว่า skill ของพี่เขาคนนี้น้องคนนี้จะเป็นยังไงนะ18 ปีแต่ดูภาพแล้วเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่นะครับอ่ะ มาเรื่องของการซ้อมเมื่อวานนี้ลุ้นกันอยู่เมื่อวานนี้ประมาณสัก 5:30 บ้านเราครับมีสายจากลอนดอนนี่ต้องใช้เดี๋ยวนี้ผมมีเส้นสายในลอนดอนแล้วนะไม่โม้ด้วยนะเรื่องจริง <laughs> ต้องขอบคุณ FC ท่านหนึ่งครับออกชื่อแล้วกันต้องขอบคุณคุณแอนบุญนาคนะครับคุณแอนบุญนาคก็เป็น FC ของเราในนี้แล้วก็เดี๋ยววันงานจะไป meeting ด้วยนะครับจะไป meeting ด้วยนี่แหละครับส่งข่าวมาให้ตลอดนอกจากข่าวแล้วเป็นภาพด้วย เป็นภาพด้วยนะครับที่ พูดง่ายคือข่าวนี้ตรงมาจากลอนดอนเลยนะครับรวมทั้งตัวของพี่ชาลิวัตก็เป็นนักข่าวสาย Arsenal เมื่อวานนี้ประมาณ 5:30 นะ 5:30 เนี่ยก็ได้ส่งภาพมานะก็นั่งเล็งๆกันว่ามีใครบ้างไม่มีใครบ้างก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับ การซ้อม มาเกือบเต็มทีมแต่ ยังไม่มีเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับแล้วก็ยังไม่มี วิลเลียมซาลิบา วิลเลียมซาลิบาตั้งแต่เจ็บมาเนี่ยสโมสรไม่แถลงอะไรเลย นะครับสโมสรไม่แถลงอะไรเลยว่า เฮ้ยรู้อย่างเดียวว่าเจ็บหลัง นะแต่ไม่รู้ว่าเจ็บหลังเพราะอะไรตรงไหนได้รับการผ่าตัดหรือยังแต่คิดว่าคงยังไม่ได้รับการผ่าตัดเพราะถ้าผ่าตัดแล้วคงจะมาแถลงนะก็นั่งไล่ดูเห็นใครมากอ๋อพี่โทมัสปาเตลงสนามซ้อมได้ พี่โทมัสปาเตนะครับมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยจากเกมที่ ไปแข่ง แข่งแอฟริกันเนชั่นครับกับแองโกลานะครับแล้วก็แมตช์สุดท้ายแมตช์ที่2ไม่ได้ลงเนี่ยต้องถือว่าโชคดี เพราะว่าหลังจากที่มีอาการปุ๊บเนี่ยทางคริสติตันเนี่ยซึ่งเป็นโค้ชของทีมชาติกาน่าได้คุยกับโค้ชกายภาพที่ติดตามไปด้วยแล้วก็โค้ชกายภาพก็เลยต่อสายตรงไปกับพี่มิเกลอาร์เตต้าพี่มิเกลอาร์เตต้าได้คุยกับคริสติตันแล้วก็ตกลงกันแล้วว่าโอเค จะไม่ส่งลงสนามก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเป็นเรื่องดีที่พี่โทมัสปาเตได้ พักแล้วเมื่อวานนี้ก็ลงซ้อมแล้วนะครับลงซ้อมแล้วแต่ ยังจะต้องรอความฟิตว่าวันพรุ่งนี้จะได้ลงหรือไม่เพราะฉะนั้นพี่โทมัสปาเตยัง 50-50 นะครับคนอื่นไม่ว่าเป็นกัปตันโอเดนการ์ดเคียแรนเทนี่กาเบนเจซุสกาเบนมาเตเนลี่จอร์จินโยพี่กรานิตชาก้าโอ้โหแก่งขั้วแผ่นจริงๆลงซ้อมเต็มแบบลูกเต็ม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 เลยอ่ะกาเบนมากันเยสนะครับโอเดนการ์ดเนี่ยมีภาพหมดเพราะนั้นก็ เบาใจไปได้เปราะหนึ่งที่ว่าพรุ่งนี้เราเกือบจะ full team นะครับในกรณีที่ซาลิบาเนี่ย ตีตรงนี้ไว้ก่อนเลยว่าไม่น่าจะหายทันลองที่ไม่มีภาพแล้วตรงนี้ก็คงจะไม่ <laughs> เมื่อวานได้คุยกับขำๆกับคุณแอนนะบอกว่าเป็นแผนลวงของพี่มิเกลอาร์เตต้าไหมเรื่องการที่ไม่เอาภาพลง <laughs> ผมว่าเจอลีดคงไม่ต้องอะมั้ง <laughs> นะเจอลีดคงไม่ต้อง คิดว่าเอาอยู่นะครับก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาพูดถึงตัวผู้เล่นในการที่คาดการณ์ว่าจะลงเจอกับลีดดีกว่านะครับเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนักเตะเราตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะมันมี อย่างนี้ เรื่องของ นักเตะที่แน่ๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามูฮัมเหม็ดเอเลนี่ได้รับการผ่าตัดแล้วนะครับ ผ่าตัดหัวเข่าเป็นที่เรียบร้อยอยู่ในช่วงฟื้นฟู คาดว่าน่าจะกลับมาช่วยได้ทันในช่วงปลายฤดู นะครับช่วงปลายฤดูนะเพราะฉะนั้นก็มีลุ้นในรายของเอลเลนี่ส่วนทาเครุโทมิยาสุในพักยาวแน่นอนนะครับ มองไปถึงแม้กระทั่งเรื่องของ นักเตะที่ยังลงสนามไม่ครบ5นัด ไม่ครบ5นัดเพื่อที่จะได้รับเหรียญเนี่ยผมพูดไปไกลขนาดนั้นนะแต่ว่าก็มีการพูดคุยกันว่าเฮ้ย เดี๋ยวนักเตะคนนี้จะได้ลงสนามไม่ครบหรือเปล่าจะมีอะไรเปล่าไม่ต้องห่วงครับพี่มิเกลอาร์เตต้าเขาใจเอาใจใส่เรื่องนี้แน่นอนอย่างวันก่อนก็ส่งยาคูปลงนะลีเดลสันก็บอกว่ายังลงไม่ครบเดี๋ยวรับรองครับถ้าเส้นทางมันไปได้สวยนะโอกาสคว้าแชมป์แน่ๆเดี๋ยวเขาส่งนักเตะลงแน่นอนนะครับ5นัดเอง ในรายของแมตต์เทนเนอร์ที่เป็นผู้รักษาประตูไม่ต้องห่วงนะครับผู้รักษาประตูตัวสำรองไม่นับเพราะนั้นผู้รักษาประตูสำรองที่มีชื่ออยู่ในทีม เขานับเป็นการลงสนามหมดไม่ใช่บอกว่าโอ้โหไม่งั้นแมตต์เทนเนอร์ก็ไม่ได้เหรียญหรือเปล่าผู้รักษาประตูเขายกเว้นให้นะก็ประมาณนี้เพราะนั้นพรุ่งนี้ครับ Saliba มีอาการเจ็บหลังจะพลาดในเกมพรุ่งนี้แน่นอนท่ามกลางข่าวอาการบาดเจ็บ อาจจะรุนแรงกว่าที่เราคาดคิดนะครับสโมสรยังเงียบอยู่เลยอ่ะยังไม่บอกพวกเราเลยว่าอะไรทีมงานของผู้สื่อข่าวก็พยายามจะส่องนะว่ายังไงนะครับเพราะนั้นก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งเอ็ดดี้เอ็นเกเทียครับที่มีอาการเจ็บข้อเท้าและทำให้พลาดลงสนามตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมใช่ไหม รายงานระบุว่าขณะนี้ได้ถอดอุปกรณ์ป้องกันอาการบาดเจ็บเรียบร้อยแล้วและเข้าสู่ช่วงของการ ฟื้นฟูอาการบาดเจ็บ และแน่นอนพรุ่งนี้เขาจะพลาดจากเกมลีดแน่ๆเพราะนั้นไม่มีเอ็ดดี้ไม่มี Saliba แน่นอนนะครับโทมัสบาเตมีอาการเจ็บเล็กน้อยในการไปร่วมทีมชาติแล้วก็ เมื่อวานได้ลงทำว่าเมื่อวานนี้พอซ้อมๆอยู่ตอนแรกก็แดดๆนะพอซ้อมๆอยู่ฝนตก <laughs> ประเทศอังกฤษลอนดอนเป็นอย่างนี้จริงๆซ้อมๆอยู่ฝนตกเฉยเลยนะ ต้องมีการประเมินในเรื่องของพี่โทมัสปาเตอย่างที่บอกครับเอเลนี่ผ่าตัดหัวเข่าทาเครุปิดเทอมเพราะนั้นตอนนี้ ก็มีอยู่ 2-3 คนที่น่าห่วงนะครับหลายคนก็มีการห่วงพี่กัปตันโอเดนการ์ดเมื่อวานลงซ้อมปลอเลยสบายๆนะครับถือว่าร่างกายค่อนข้างที่ดีมันเป็นเรื่องของ วิทยาศาสตร์การกีฬาที่เข้ามาช่วยด้วยแหละและเราก็ห่วงนะว่าโอ้สองแมตช์ที่ผ่านมา จะ ล้าไหมจะมีอาการล้าไหมจะมีอาการ ไม่ค่อยดีไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วนักเตะกลับมารวมทีมได้ดีก็ต้องขอบคุณทีมแพทย์ที่ดูแลกันอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ เอาใจลุ้นกันนะครับเมื่อวันก่อนที่บอกว่าในช่วง10แมตช์ที่เหลือเราเตะ ช่วง ช่วงปลายสัปดาห์ตลอดต้องขอแก้ข่าวนะครับอย่างเมื่อวานพรุ่งนี้เราจะเตะวันเสาร์กับลีดยูไนเต็ดนะครับวันอาทิตย์หน้าวันที่9ที่เรามี meeting กันก็เตะกับลิเวอร์พูล ข้ามไปอีกทีวันที่16ก็ไปเยือนเราเยือน2แมตช์ติดไปเยือนเวสต์แฮมหลังจากนั้นกลางสัปดาห์ ไม่ใช่กลางสัปดาห์เด็ไม่ได้เตะเสาร์แต่เตะศุกร์ นะเปิดบ้านเจอเซาท์แฮมป์ตันนะครับแล้วก็วันที่26นี่แหละคืนวันอังคารที่26เนี่ยจะต้องไปเยือนแมนซีแล้วพอเยือนแมนซีเสร็จปั๊บเนี่ยได้พัก26 27 28ได้พัก2วัน ต้องกลับมาที่เอมิเรตเพื่อเตะวันเสาร์กับเชลซีเพราะฉะนั้นแมตช์ในเดือนเมษาจะมี1 2 3 4 5 6แมตช์6แมตช์นะครับที่เราจะต้องเจอในเมษา ไม่หนักไม่เบาแต่ว่าเจอทีมก็จะเจอทีมหนักอยู่นะแต่ว่าด้วยสภาพร่างกายด้วยระยะเวลาประมาณนี้มีการเว้นช่วง 3-4 วันเพื่อให้พักฟื้นก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะ โอเคเลยทีเดียวนะสำหรับ ทีม Arsenal ในช่วง10 นัดสุดท้ายที่เราจะต้องฝ่าฟันไปให้ได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็คงมีประมาณนี้ เรื่องของ meeting โอ้โหต้องบอกเลยว่าต้องกราบขอบพระคุณจริงๆครับ เมื่อวานนี้หลายท่านที่ผม <laughs> พูดแล้วขำตัวเองประกาศหา FC ในช่องเลยนะครับเมื่อวานก็เจอแล้วพี่สมชายมาสังหลงตกลงเจอตูเรียบร้อยนะครับได้ add มาแล้วก็ได้คุยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ พร้อมที่จะไปร่วม meeting กับเราอย่างแล้ว <laughs> อย่างแน่นอนแล้วนะเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าขณะนี้นะครับเรามีสมาชิกที่ จะไปร่วมงาน meeting แล้วตอนนี้18 ท่าน 18 ท่านแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ที่ผมตั้งใจว่าจะรับถึง20ถึงและประมาณ25เนี่ยเพราะฉะนั้นต้องรีบแล้วนะต้องรีบแล้วเพราะตอนนี้มา18ท่านแล้วชำระเงินมาแล้วชำระเงินมา16แล้วด้วยแล้วก็รอการชำระเงินอีก2เพราะฉะนั้นตอนนี้18แล้ว <laughs> นะครับตัดสินใจดีเมื่อวานหลายท่านก็บอกว่าช่วยปักแผนที่ให้หน่อยว่าสะดวกไหมอะไรไหมนะครับหลายคนก็บอกมาทางไลน์เลย add เฟซไม่ได้ก็มาทางไลน์อีกคนก็ตามหากันมากันทางอุตลุดเลยเมื่อวานนี้นะครับก็ ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆและแต่ละท่านพอได้คุยกันนะแม้มีการ ส่งภาพว่ากำลังดูช่องที่โฮยอยู่ที่บ้านนะครับก็โอ้โหรู้สึก ผมรู้สึกขอบคุณพวกท่านมากๆที่พวกท่านเนี่ย ให้ใจอ่ะแล้วก็ คือโอนเงินมาให้กับผมเลยเราไม่เคยเจอหน้าเจอตากันเลยอ่ะแล้วก็โอนเงินมาด้วยความไว้ใจด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจอ่ะมันทำให้ความรู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ยเราต้องทำงานนี้ให้มันดีที่สุดต้องทำช่องนี้ให้มันดีที่สุดให้สมกับที่ท่านได้ ให้ใจมาให้ความไว้วางใจแล้วก็ช่วยสนับสนุนมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นก็ ตอนนี้ 18 ท่านแล้วเพราะฉะนั้นรีบตัดสินใจนะ เรื่องการชำระเงินผมได้ถึงวันที่ 5 ครับไม่ซีนะยังไงขอชื่ออะไรมาก่อนก็ได้บางคนยังตัดสินใจลังเลอะไรอยู่เนี่ยไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ายังมีเวลาเพราะวันที่ 5 เนี้ยขาดเหลือยังไงถ้ามันเกินไปหรือมันขาดไปผมก็ยังคุยกับทางร้านได้ยังคุยกับคุณแซมได้นะครับไม่มีปัญหานะถ้าไงก็ส่งชื่อมาก่อนได้เลยนะครับมากับใครก็มาก็บอกมาเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไป ร่วมสนุกร่วมเชียร์กันในวันที่ 9 เมษายนครับร้านยาวไปเลียบคลอง2ถนนคลองสามวาในตลาดสามวาพลาซ่าใน First Meeting กับTeeHuayนะครับทีฮวย Channel Arsenal แฟนคลับขอบคุณจริงๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับกำลังไปเรื่อยๆมีเม้นต์มาก็ตอบเม้นต์กันสนุกสนานนะก็ วันนี้เป็นวันทำงานอีกวันหนึ่งครับก็วันทำงานอย่างมีความสุขแล้วกันแล้วก็เดินทางไปไหนปลอดภัยนะครับสวัสดีพี่น้องสป.ลาวด้วยแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้กับพี่ๆที่ปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดสามชายแดนภาคใต้ด้วยนะครับแล้วก็มีความสุขกับการทำงานเดินทางไปไหนปลอดภัยแล้วก็เพราะว่าพวกท่านสุดยอดอยู่แล้วนะครับเจอกันใน EP วันพรุ่งนี้นะจ๊ะในวันที่เราจะต้อง 10 นัดสุดท้ายกับ Leeds United เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันสวัสดีครับ